โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Dead by Daylight นะฮะกับ Dark Diary หรือว่าช่องของเรานั่นเองนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวขอเรื่องหนึ่งนะ อาจจะได้เสียงแมวกินอาหารด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่พี่อะเล่น Dead by ใช่ไหมก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าเป็นคนที่ยังใหม่กับเกมนี้นะครับ การจุกนะครับ การมองหลัง เจ็ดสิบสอง นู่นนี่นั่นเทคโนเทคนิคอะไรเนี่ย บอกเลยนะครับว่าไม่มีนะครับ ใช้การจูก็จุกด่าๆเดือนๆทั่วไปนะครับ ก็เลย ตั้งใจว่านะแบบวันนี้ก็แบบทำงานไปด้วยแล้วคิดไปด้วยนะเอ๊ะเดี๋ยวเราจะ เล่น Dead by เนี่ย เราจะตั้งคอนเทนต์ขึ้นมาสักคอนเทนต์นะครับ แบบว่าคอนเทนต์พัฒนา skill นะครับ หรือว่าคอนเทนต์อัพ skill ของเรานั่นเอง นะ ก็คือแบบ เอ๊ะเราเล่นมาเราก็ไม่ได้เก่งนะครับ ฉะนั้นการไม่เก่งเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเล่นน้อยนะครับนะ เล่นน้อยไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ หรือว่าอะไรบาบาบาเดี๋ยวเรามาค่อยอัพ skill ตัวเราเนี่ยนะครับ แบบ พัฒนา skill อย่างอย่างคอนเทนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นการมองหลังนะครับ ก็จะยาวไปนะครับจนกว่าเราจะแบบมองหลังจน เริ่มลื่นนะครับ เริ่ม smooth แบบไม่ติดไม่ขัดอะไรเนาะกับการเล่นในส่วนของผู้รอดชีวิตนะครับ ก็เล่นเป็นเมกเนาะเมกยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเล่นในเกมกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เข้ามาแล้วเป็นร้านเก็บของเก่านะ Auto Haven นะครับ คือการจะเป็น sur ที่ดีเนี่ยผู้รอดชีวิตที่ดีเนี่ยมันมีหลายอย่างนะที่ทำให้เป็นอ่า sur ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นการ จุกนะครับ การเอาตัวรอดนะ timing การ combo แมสการวนแมสนู่นนี่นั่นนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะสำหรับ การ ทำให้เป็น ผู้รอดชีวิต โอ้โหเวรกรรมผู้รอดเอ้า เกิดอะไรขึ้นนะ กับการจะเป็นผู้รอดชีวิตที่ดีนะครับ มีหลายอย่างมากนะที่ทำให้เป็นผู้รอดชีวิตที่ดี ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก อะไรเล็กๆนะครับ นั่นก็คือการมองหลังก่อนนะการมองหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แบบวิ่งไปแล้วก็จะมองหลังอะไรเงี้ย เออ ก็จะหัดมองหลังกันก่อน เอ้ย กดผิดขอโทษ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรกดเร็วไปไหนฮะ เพื่อนเจ็บนะครับ โอ้โห ช่องเล็กไปไหน โอเค เสร็จ เพื่อนก็ล้มนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เห็นปกติแถวนี้มีหีบปะ เฮ้ย เราเจอโทเทมฮะ เงี้ยโทเทมก่อน เอาแต้มนะครับ ฆาตกรห้อยเพื่อนไปแล้วนะ แท็ปเปอร์นะ คิดว่า เหมือนได้ยินเสียงแท็บนะ โอ้เพื่อนไปช่วยสองนะครับ ถ้าเพื่อนไปช่วยสองเราไปปั่นไฟเนาะ ปั่นไฟ ปั่นไฟฮะ <laughs> ล้มไปแล้ว เรียบร้อย รอบสองแล้วนั่นน่ะ น่าจะเข้าเฟสสองแล้วนะฮะคนนี้ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ทำไมเรากด skill check พลาดบ่อยจังฮะ เรียบร้อย ไม่ใช่ รอบสองแต่บินไปเลยฮะ รอบนี้ ฆาตกรจะมาด้วยเท่านั้นเอง อันนี้เครื่องไม่เดินเลยนะ skill check ขึ้นแปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่าฆาตกรเขาโซนตรงไหนไปแล้วบ้างนะ ไล่ใครก็ไม่รู้นะฮะ เหมือนบ้านเล็กเนี่ยฆาตกรจะโซนไว้เยอะด้วยฮะ เขาทำอะไรวางแท็บหรือเปล่าไม่รู้นะนี้ ให้ตายลุ้นเกิน โอ้ยเกือบหลุด <laughs> ให้ตายเลยครับ skill check เกือบหลุดนะ ก็เอาเรียบร้อยเพื่อนโดนแถบครับ คือเขาน่าจะโซนตรงบ้านเล็กไว้อะนะ ดูจากทรงนะ เรียบร้อยโดนหิ้วฮะ โอเค เสียงเหมือนแทบอยู่แถวนี้ปะ ได้ยินเสียงแท็บนะแชบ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 อยู่แถวนี้ เขาเอา add-on แดงมาหรือเปล่าฮะไอ้ทุกๆสามสิบวิเนี่ย มันจะทำให้แท็บมันกลางเองนะอันนี้ไม่แน่ใจนะ เขาน่าจะโซนนะ เพราะ Trapper เป็นตัวโซนอยู่แล้ว โอเคเพื่อนมายกเพื่อนออกแล้วฮะ มาช่วยเพื่อนออกจากตะคอแล้ว คิดว่านะ เกมนี้น่าจะยากเลยนะครับ ฆาตกรน่าจะโซนยับอะดูจากทรง เรียบร้อย เอ้าทำไมร่วง เพื่อนไม่ได้บังให้ ใช่ไหม ถ้าไม่บังให้อย่างนี้เนี่ย จะแย่เอานะ มันจะขึ้นเฟสสองไปปราบๆนะ ยังไง ห้อยแล้วฮะ อีกสามเครื่อง ไม่ปั่นไฟเลย ให้ตาย โอ้เข้าเฟสสองแน่นอนฮะ ลดเลือดเพื่อนแบบไหลลดรัวๆเลย โอ้ฆาตกรคุมจะจัดเลยฮะ ช่วยด้วยเร็วเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเพื่อนตรงนี้ก่อนนะสปินมาเลยฮะไม่รู้ว่าแท็บตรงไหนด้วยนะประเด็นโอ้เสียงตุ๊กแกโอ้โอ้ไม่ได้มองช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไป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 โอ้เจ็บสามฮะต้องต้องต้องกรุ๊ปนะต้องรีกันนะฆาตกรมาทุกคนเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยรีให้เพื่อนเอาแต้มไหมต้องรีเลือดก่อนนะฮะเพื่อนเอากล่องพยาบาลมาไม่งั้นนี่แย่เลยโอ้เพื่อนหล่อเกินเหลือเครื่องสุดท้ายนะครับกับสามคนนะนู่นฮะเพื่อนเราโดนไล่อยู่เราต้องปั่นไฟนะฮะเครื่องสุดท้ายเพื่อนได้ยินเสียงแถวนี้เลยมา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 ปั่นไฟกันมาปั่นไฟจะได้เสร็จให้เหลือเครื่องสุดท้ายเพื่อนอุตส่าห์ยื้อไว้ให้ฮัลโหลเพื่อนวิ่งไปไหนเฮ้ยสปินฮะสปิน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 ไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะคือเราไม่รู้ด้วยนะว่าเครื่องไหนปั่นไปถึงไหนแล้วประเด็นเครื่องตะกี้ก็ปั่นไม่เยอะนะครับเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ดีกว่านะตรงนั้นมันใกล้กับเขาวิ่งไล่กันเกินไม่โดนแล้วฮะคนนี้โดนครั้งแรกปะน่าจะนะครับให้คนนั้นเขาไปช่วยแล้วกันนะโดนห้อยแล้วโอ้ skill check ขึ้นรัวๆเลยครับเพื่อนอยู่ไหนอ่ะอีกคนนึงอยู่ทางนู้นแหละน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะไม่รู้เขาไล่หรือเปล่าฮะแต่เราต้องปั่นนะมันเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่มีคนปั่นมันไม่เสร็จนะ ได้ยินเสียงเสียงเดินเสียงเท้า มีสปรินต์กับ แมสแถวนะตรงนี้ สี่แถวเนี่ยเขาเรียกแมสแถวใช่ไหม เพื่อนทำอะไรอ่ะไม่ไม่ ไม่ช่วยเหรอ หรือเพื่อนกำลังซ่อมเครื่องอยู่โอ้โหมีเสียงรถมีทุกอย่างนะเสียงตุ๊กแกเสียงรถเสียงจิ้งหรีด โอเค อืดแล้วฮะ ฆาตกรไปไหนเนี่ย ตะกี้ใครอ่ะ ไม่ต้องช่วยฉันเหรอ ทำไมถึงไม่ช่วย เรายังช่วยได้อยู่นะ หรือฆาตกรเฝ้าปะ Oh no no ฆาตกรเขายืนเฝ้าจริงๆด้วย ต้องให้เพื่อนไป regroup ใหม่นะครับแล้วก็วิ่งมาช่วยนะถ้าเพื่อนเขาจะช่วยเรานะเดี๋ยวเราฟื้นตัวรอก่อนฮะ ไม่วิ่งไปอย่างนั้นโดนคู่ไปเนี่ยเรียบร้อยโอเค เปิดแล้ว ประตูอยู่ตรงนู้นนะ ยังไงเราต้องรีเลือดเราขึ้นไปก่อนนะ เผื่อเพื่อนวิ่งมาแตะฮะ เผื่อเพื่อนวิ่งมาแตะ เพื่อนวิ่งมาจริงด้วย สวัสดีครับ ขอบคุณนะ แยกกัน เดี๋ยวเราไปประตูนี้ ให้ตายอย่างลุ้น เพื่อนเปิดประตูตรงนู้นไว้นะ หวังว่าเพื่อนจะยังไม่ออกนะครับถ้าเพื่อนออกนี่งามไส้ฮะ โอเคฮะน่าจะออกได้ โอ้โหรอดสาม โอเคสวยฮะรอดสามในเกมแรก ไม่ได้โดนไล่ฮะก็เลยไม่ได้แบบตั้งสติ ตั้งสติแบบ มองหลังอะไรเงี้ยนะครับเพราะการมองหลังมองยากนะเพราะว่ามันจะเป็นอาการตื่นตกใจนะเวลาที่เราโดนไล่นะเดี๋ยวเราลองดูอีกเกมนึงฮะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอาละครับ <coughs> นะเสียงหายนะร้านเก็บของเก่านะฮะรอบนี้ ครับผมย่อเลย <laughs> สามคนนะ มีเครื่องซ่อมโอ้ไม่สามแล้วมีสี่คนนะหวัดดีบินนะฮะ เดี๋ยวเราแยกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันซ่อมไม่ได้แล้วฮะ ตรงนี้เราเสียสปินไปแล้วนะครับ ถ้าเจอโทเทมก็งัดแงะหน่อยแล้วกันนะ มาซ่อมแยกกันนะครับ นู่นนะฆาตกรมาแล้วใช่ไหม ใช่เลยฮะฆาตกร เมกวิ่งมาซ่อมกับเราอุ้ยคือกลัวมากนะกลัวกด ไม่ติดนะครับตอนนี้เราอยู่ในโซนของบ้านเล็กนะส่วนมากเกิดแล้วอยู่แถวบ้านเล็กตลอดเลยนะครับ ก็ถ้าไม่โดนไล่เนี่ยเราก็จะวิ่งเอาหน้าถูกับกำแพงนะเพื่อนโดนไปนะฮะอย่าทำช้านะครับ โดนไปก่อนนะฮะหนึ่งที เรายังไม่เสร็จสักเครื่องโอเคฮะเพื่อน โอเค เราได้มาสามร้อยฮะเพื่อนเช็คผิดไปครับ ปั่นก่อนนะฮะต้องพยายามปั่นไฟกันก่อน นะเกมชนะที่ปั่นไฟนะเพราะเพื่อนก็ดึงไว้ให้อยู่นะดึงไว้ให้นานมากแล้วนะแต่ว่า เจอรินเจอรินเจอรินสวัสดีครับเพื่อน เขาโอเค โยกไปฮะเดี๋ยวเรา กลับไป ซ่อมเครื่องเดิมนะครับ เพราะว่าการที่เรามาซ่อมเครื่องใหม่เรื่อยๆเนี่ยมันเสียเวลานะ โทเทมก็ไม่เจอนะครับ ลินไล่ใครอยู่ฮะ โอเคเสร็จไปเครื่องแรกฮะ ลินน่าจะไปตรงนู้นนะ เพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวปั่นช้ามาก สวัสดีเมก เมกอย่าเอาฆาตกรมานะเมก เวลามองหลังมองยากอยู่นะ มองยากอยู่นะครับไม่ได้มองง่ายเลย เหลือสองเครื่องนะ โอ้โหถือว่า เพื่อนคนที่จูกนี่จูกให้ได้นานมากจริงนะ วิ่งเลยฮะ โอเค เพื่อนโดนแล้วครับ โดนเป็นหนึ่งตับ มีคนมาปั่นไหมฮะ โอเค เหมือนฆาตกรวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ น่าจะไล่ใครอยู่ฮะ ตัวนี้เหลือสามเครื่องนะครับ ต้อง รีบปั่นเลยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนนะครับ เวลาหันมองหลังเนี่ย ทุกคนมีเทคนิคอะไรนะ ที่ ไอ้บ้าเอ้ย อยู่ดีๆ ลากมาหา ลากมาหาคนปั่นไฟ โอ้ แล้วเราโดนไล่ใช่ไหม เราโดนไล่ ไม่ ไม่นะเพื่อน เว้ย เอ้ย เอ้ย ลิน ลินใช้ skill อยู่ ไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหม อย่างร้อนเลย ลินไปตีอย่าทำฉันล่วงไปแล้วนะ นี่เราดวงดีขนาดนั้นเจอลินอีกแล้ว วิ่งไปเพื่อน โอ้ เราช่วยเขาออกมาไม่ได้นะ ขอโทษ ขอโทษเลยฮะ นึกว่าปลดออกจากตะขอแล้ว เย็บตัวเองก่อน ไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าเราช่วยเขาออกจากตะขอมาแล้วนะครับ ถึงได้วิ่ง ลินเอาไปห้อยคนหนึ่งฮะ ไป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 บังให้ เขายังไงฮะ เอ้าร่วง เครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะ ช่วยเร็ว โอเคฮะ มัน มันมาช่วยพร้อมกันหมดไม่ได้นะ มันต้องไปปั่นไฟคนหนึ่ง งั้นให้เพื่อน งั้นให้เพื่อนมาช่วยเราปั่นไฟให้เครื่องสุดท้ายจะเสร็จแล้วเพื่อน เดี๋ยวลากมาก็พอ เราหน้าด้านนะ ปั่นแบบมีอีโก้ครับ ปั่นอย่างนี้ ใครเอาอะดรีนาลีนรัดมานี่ สวยเลยครับ โอเค เพื่อนเอาอะดรีนาลีนรัดมาฮะ ตรงนี้เราสปรินต์ขึ้นพอดีฮะ คือมันหมุนนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่มันเหมือนหมุนอะเวลาเล่นนะ มันหมุนกลับไปมองหลังเฉยๆประตูเปิดแล้วครับ รอบนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ คือพยายามจะหัดมองหลังนะครับ ใครที่ยังมองหลังไม่เป็นหรือใครมองหลังเก่งๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับว่าทุกคนมีทริคอะไรทำยังไงกันนะมัน มันมองยากนะจริงๆ ไปเร็วเพื่อน เดี๋ยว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  รักษาให้ รักษาให้ เอาแต้มก่อนดิ โถ่เอ้ย คนนั้นโดนแล้วนะ ไม่รู้เขาจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่าฮะ เรารับให้เพื่อนได้ทีหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนวิ่งมานะครับเออเนี่ย เห็นปะ มันหมุนเองฮะ ฮัลโหล เฮ้ย ทำไมมันหมุนเองฮะทุกคน ทุกคนเป็นไหมเวลาใกล้หมดแล้วนะครับ โอเค